เหมือนยี่สิบ
ดักตรงนั้น
เต็นท์นอกอะตัวนึง
ใช่
เข้าไปนี่ละยิงหน้าต่างหน่อยดิ
โดดขึ้นไปยิงได้ปะ
โดดเนี่ยโดดขึ้น แอบเดี๋ยวตัวนึงชาร์จเลย อยู่ทางซ้ายเนี่ย
อีกตัวนะ
โอเค
มีอีกปะ
หมดละมีสองตัว
โอ้ยนี่ไอ้เหี้ยล้ำก่อนไอ้สัส
<laughs> เลอะเทอะไอ้สัตว์ เน้น
เป็นไหนต่อ
เดี๋ยวนะ ต้องหมด
ตู้เปล่าถ้าตู้ก็ไปไม่ใช่ปั๊มพยาบาล
บอลทำงานไหมพวกนี้
พรุ่งนี้ทำฮะ
เมื่อไหร่วะ
พรุ่งนี้วัน
ปะ
วันพฤหัส ไปไปไป แต่พรุ่งนี้เก้าโมงนะ อายุเดี๋ยวเดี๋ยวนี้รถ แม่งรถสมัยนี้อ่ะเครื่องพันสองแม่งมันใส่พวกแรงม้าเพิ่มเทอร์โบเพิ่มมาให้แม่งเวอร์นะ นายก
ลดปริมาณการกินน้ำมัน
เออแต่แม่ง speed อะไรแม่งไม่ต่างจากเดิมเลยเร็วกว่าตัวพันห้าเก่าอีก
มีคนฟาร์มหมดละอันนี้
อืม
ฆ่ามันใครฟาร์ม
อืมรอแม่งเลย
เข้าตึกว่าบอลมา
ตึกเดิมใช่ไหมไปเลย
โอ้ยเยี่ยบนสะพานเพียบเลย
สะพานแม่งชอบดัก
นี่นี่คนไม่ค่อยวิ่งใส่เลยเว้ยมันจะเล่นดักกันเว้ย
ดักส่วนใหญ่เลย
ดักมันได้เปรียบไอ้เหี้ย เข้าใต้ปาร์คปะล่ะ
เกม เล่นเหมือนเดิม
เอ๊ะ
อืม แม่งเดี๋ยวนี้ ต้องเล่นแบบแคมปิ้ง มีตัวฟาร์มไปนะ สวย
ไอ้ตายไอ้บอล
อืม อ่ะ
ขึ้นมา
สะพานไม่มีตัวไว้
อยู่
สะพานมีอยู่แล้วเพื่อน
อ่า
สัตว์ เกิน ตรงไหน
ข้างนอกข้างใน
ล่างไอ้เหี้ย
ลงไปช่วยข้างล่างหน่อยบอล
รุ่งเลย
กี่ตัว
นี่เปล่า
ไม่รู้ นี่กระสุนเหลือกระสุนเหลือ
อะไร อะไรอีก
โอเค
ไม่ออก
เนี่ย
ครับมันนอน
ให้ดูแอนตี้ไว้ไอ้ห่า
อีกูไม่มียา
กูมีไหมกระเป๋า
ขอของหน่อยครับ นั่นแหละเพื่อน
แต่ตกไกลไม่มีไอ้เหี้ย
มีอยู่ กูว่าขาดเหมือนกัน
ไป วิ่งไปธงเลย
ไป <laughs> เออเมื่อก่อนมันมีธงนะ
ตัดนี่ดีอะตัดกลางเมืองอะบอลมามา
ไปไปกู กูคิดถึงธงจังเลยครับเหมือนแบบก่อนที่แบบเกิดปุ๊บมีธงตรงกลางอ่ะ แล้วไปนอนรอที่ธง
ตัดเลย
คงไม่เปลี่ยนใช่ปะ
ไม่เปลี่ยนไม่เปลี่ยนธงไหนธงนั้นเลยไปมี
เนี่ยตัดนี่เลย โอ้ย
มันกระโดดตามหลังลงมา อ่า
ดูวะ
กระสุนดูดหัว
หัวขึ้นขึ้นขึ้น
กระสุนดูดหัวอืม
ดูหัวดูดจวบจวบเลย
เกินไปมุ้ย
<laughs> ดูจูจูรุย
เกินไปมุ้ย
เกี่ยวหัวเลยกูต้องดึงไก่ปะ
ดึงไก่หน่อยครับขึ้นแล้วขึ้นแล้ว
ดึงไก่กับแป๊บนึงขอดึงไก่กับแป๊บนึงนะ
ดึงไก่หน่อยครั
แม่งไม่ช่วยเฮีย
บ ช่วยให้อะไรกระโดดลงมาตามหลังกวนไปยิงได้ห้าสิบหกเลย
กูไม่ได้สัก damage เลย ชีวิต
ของ
กูมี damage จีแล้วนะ อายุ
กูไม่เข้าใจทำไมต้องเป็นกูกูขอยาหน่อยดิ
อืม
ผู้ที่ถูกเลือกไง
เก็บดูเลย
ไม่มียาครับ
แอนตี้มาแล้ว
มียามีอะไรบ้าง ขอของเลยครับ
ไปละ
เก็บเนี่ยแอนตี้
เฮ้ย มันมีคุ้นๆไอ้สัตว์กูเข้าออกกลุ่มเลยนะไอ้เหี้ย
ขอขอ
ไปวิ่งเข้าวงอะ
ออกของไรครับเนี่ย
เฮ้ย มึงบูลลี่อ่ะ
ไม่ได้บูลลี่มึงก็มองกูเป็นคนแบบนั้นเออกูบูลลี่แหละ
ทางโรงพยาบาลเนาะ
ไป
หรือว่าสะพานสะพาน
เพราะว่าสะพานน่าจะมีคนแล้วเปล่า
บนสะพานมีคนเราก็ขี้แตก
เออ
ถ้าไปเล่นบอล
เฮ้ย
อะไรมีน้อยเหรอ
เออแต่งน้อยไม่ใช่น้อยไอ้เหี้ยแต่งเลยฮัลโหล
อ๋อ
ฮัลโหล
อ๋อ sorry sorry กูขับรถ
ไม่อะไรไอ้เหี้ย ขับงาน สาม
วันนี้ขับรถทางไกล อันนี้ขับรถทางไกลไงเพื่อนต้องเข้าใจเพื่อนหน่อยนะ
อะไร ปี
เออฟันออกเหรอ
ไอ้ข้างล่าง
คนไหนวะ
เอ้ยเหมือนตรงนี้มีคนว่ะมึงเช็คอะ
ตรงไหน
อ่ะ
ข้ามเราอะ
มีนะไง นี่เหยียบผี
อืม
ดิ กูวิ่งให้
ไอ้เข้าหัวเบิ่มเบิ่มไปดิไอ้สัส
เออตึงเปรี้ย
ตัวเดียว
กดโซนเหรอ
น่าจะมีอีกนะ มีอีกแล้ว
คนละที่กันเหรอ
ตายปะ
บัวตายแล้ว
สัส
โหดชิบหายแล้ว
อย่างไกลเหี้ยข้าวมากเก่งมากขอบใจ
ทะเลาะกับผีแป๊บนึง อายุ
มันแบบมึงอะ
เสร็จยังมามายังไง
กูมาแล้วเหรอ
ให้กูข้ามไปฝั่งนู้นเหรอ ไปไหนอะไปฝั่งนู้นเหรอ
ก็วงมันมานี่ไหม มันก็
อืมกูอินดี้
นี่
อุ้ยนักเก็ตปลานักเก็
แตกไหมบอล
ตายตายตาย
ตปลา
มันรอกู
กินแม่ครับ
กูบอกเลย
โอ้ยกูปล้นยายบอลเลยยาดีๆนะ
เออทุกคนเลยสัตว์ไอ้เหี้ย ตลกมากเลยมึงต้องเห็นภาพกูอะเมื่อกี้
อุ้ยกูมีสิบเจ็ดกูมีสิบเจ็ดแม็กอะไอ้เหี้ย
มองไปทำอะไรสร้างบ้านเนี่ย
บอลกล้องไว้
อ่ะเอากล้อง
เดี๋ยวเรา ไม่ให้มึงละมึงตัวส้นตีน
มีกล้อง
ตัดไปแล้วนี่ไงกล้อง
อ่ะ
เฮ้ย
บอลนี่ติดเช่าปีศาจ
ก็ยิงสุ่มๆไปไง
มีป่ะบอลไม่ออก
มันยังไม่ออกน่าจะมี เออเฮ้ยนั่นนั่นนั่น
ออก
จิ๊ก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 
ขอหาขอหากล้องก่อนมีกล้องปะ
จิ๊กจิ๊กจิ๊ก
เจอละ
เนี่ยกล้อง
โอเคขอบคุณมาก
อ๋อไม่มีแล้วแถวเนี้ย
ไม่มีแล้วหมดแล้ว
บอลเก็บของ
มันยังไม่ออกนะ
ล็อกหัวบอลล็อกหัว
ไอ้ตีใต้ตีนที่กูมาร์คอยู่เมื่อกี้มันยิงตายใช่ปะ
ตายตัว มันมีกี่ตัว
ไอสัตว์มีคนมันดูกัน
นี่
เหี้ยเพื่อน
โดเรมอน
ใครจะเอาอะไรปะ
เออด้านล่าง
ไอโดยางออกข้างนอก
โอเค
เดี๋ยวกูวิ่งตามไป
ได้ได้ได้
ไม่ต้องเป็นห่วงฉันฉันหิว
กูรู้
บอลมานี่เร็ว
ไม่ต้องบอก เราลองดูไหม กูรู้รู้ มันยิงอะไรกัน
จานไอ้เหี้ย
แค่ตัวซิกซาวเออร์เด็
เข้าวงกันเรือปะ ฮะ
อืม
กำลังวิ่งตามไป สัตว์
เยอะไง มันจะหมดแล้วเหลือหกตัวแล้วทั้งเกม
แบนเด็ดยี่สิบ ผ้าพันแผลสิบสาม ปั่นไอ้เหี้ย
กูมีแฟตแบง ไม่รู้
กูมีแก๊งแบงอะไปไหมล่ะ
เก่งแบง
<laughs>
ไอ้สัส
แปลกๆไอ้สัตว์
เดี๋ยวรอแล้วสัส
บอลขึ้นโรงพยาบาลไป
ไป
ตัดเลย เอาเร็ว
ชิงกระเบลชิงกระเบล
เอาเลยบอล
ชิงโก้โลเวล ยุบเย็ดแมวเอ้ยตัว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 
อะไรอะ
เหยียบแม่เหยียบแม่เหยียบแม่ เหยียบแม่
กูมีระเบิดเต็มเลยเอ้ยเซิร์ฟนี้ปาระเบิดใส่เพื่อนกันได้ป่าวะ
เอ้ย ไม่ได้
มาเกรียนอะไรเหี้ย
ไอเด็กเหี้ย
มาเร็ว โรงพยาบาล ต้องมาหากระสุน
กูอยู่ข้างกูอยู่กับมึงอะ กระโดดเช็คก่อน ไอ้เหี้ยมี
กำลังเช็ค
หน้าเหี้ย Turn your hands off ไม่ตายเยอะไม่โดนหัว
ด้านล่าง โอ้ยถึกชิบหายขึ้นหลังคาเลยบอล
แล้วปะ
อืม
หนึ่งอยู่ไหนอีกหนึ่งอยู่นี่อีกหนึ่งอยู่นี่ผีวิ่งเข้าไป
เห็นละ
ไอ้สัตว์ ไปไหน
ตาย
อู้กูโดน
ตัวไหน
หาตัวเดียวได้สองตัวบอล ชุบเพื่อนก่อนบอล
ไม่ตายว่ะ
อยู่ไหนบอล กูชุบยุบได้ปะ
ไม่ได้ไม่ได้มันมันมันเข้ามาแค่ไหนมันมันเข้ามาที่
มันอยู่ไหน
เจอละซ้ายมือหน้ามึงอ่ะเห็นปะ
ด้านใต้กูตายอ่ะใต้มืออ่ะ
มุมตึกอ่ะ วิ่งซ้ายตัวหนึ่งมีอีกมีขวา
เออตัวหลังวิ่งตัว ตัวตัวเดียว
ขวาขวา
ในตึกเนี่ย
ไม่รู้ว่าโดดลงซ้ายมาหรือยังวะระวังซ้ายด้วย
อยู่อยู่ด้านในอยู่ด้านในตึกเสียงอยู่ในตึก
ระเบิดกูมีนะปายัดเข้าไปได้นะ กูมีระเบิดสองลูกอ่ะ
ตามวงไปก็ได้อะ เดี๋ยวกูฟังเสียงฮะ
ความแชมป์แล้วว่ะ
หายไปแล้ว
We are the champion
รู้ละ
ว่ามันวิ่งอาจจะวิ่งลายท้ายข้างล่างอ่ะ
อยู่ข้างล่าง
ที่กูเสียงไม่มีอ่ะ
ใช่จะ
สองจ้าแบกตัดเลยเฮีย